ถ้ามันมีการแบบว่าศึกษากันอยู่นะว่าเอ้ยช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้ยังไงมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นลูกทุ่งเป็นลูกทุ่งจ๋า
ใช่
ต่อมาเป็นเรื่องของชีวิตที่แบบว่าจากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนต่อไปก็เรื่องของโทรศัพท์นะตอนนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยละรถแห่นะคะก็คือจริงนะถ้าเราจะศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์หรือสภาพสังคมในแต่ละยุคศึกษาผ่านเพลงลูกทุ่งได้เลยนะว่าเป็นยังไงนะคะ
ครับ ก็คือชีวิตคนวิถีชีวิตคนมันเปลี่ยนไงไปตามยุคสมัยนะ
ใช่ ใช่แต่ก่อนเนี้ยพอนึกถึงลูกทุ่งท้องไร่ท้องนาหอมเอ่ยหอมดอกกระถินอะไรประมาณนี้แต่ทุกวันนี้ เฮามันผู้สาวแค่แล้วอะไรเป็นมาอย่างนี้นะคะก็เป็นเรื่องของ
โอ้โหยังผู้สาวขาเลาะอยู่เลย <laughs> อันนี้มาดู
<laughs> คือเพลงใหม่สุดคือลูกผู้สาวขาเลาะที่ดูที่ได้ฟัง
อันนี้มาดูความรักประจำสัปดาห์กันไหม
ฉันเกลียดคนใส่เอฟเฟกต์มากเลย
นะมาดูความรักประจำสัปดาห์กันหน่อยไหม
มา ใครมีคำถามอะไร SMS มานะคะ 4221177 นะคะมาเลยสดๆในรายการของเรา
ครับ จะเอาความรักหรือเอาตัวเลขก่อน
เอาให้พี่กบพักก่อนไหมเพราะเมื่อกี้นี้ฮวงจุ้ยก็จะเหนื่อยละอ่ะ
ไม่เป็นไร
ได้ถ้าอย่างนั้นดูความรักอะไรมาใครเกิดวันอะไรอันนี้ทำถอยหลังได้ไหมพี่กบ
จัดได้ เราเชื่อว่าหลายคนรอฟังอยู่
จาก ปกติมันอาทิตย์ไปเสาร์ตอนนี้ลองย้อนมาจากเสาร์มาอาทิตย์ไหมเสาร์พุธพฤหัส
เพื่ออะไร
เพื่อความแปลกใหม่ไม่หรอกเพราะไพ่มันมาตามนั้นใช่ไหมโอเค
เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนอ่ะดีแล้วเพราะวันอาทิตย์เนี่ยเขาเลขหนึ่งไงก็ต้องมาอันดับหนึ่งเลย
ครับ อ่ะฮะ โอเค
นะฮะ วันอาทิตย์ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้
อ่าน Lucky in Game ไปแล้วจะมาดูว่าใน Love จะเป็นยังไง
อันนี้ต้องระมัดระวังนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้เนี่ยพันธุมรณะตนุนะ <coughs> จะมี อาจจะมีปากเสียงกันได้
อือฮะ
ต้องระวังเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเราเองนี่แหละ จะเกิดจากตัวเราเองเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ใจเย็นๆนิดนึงคนวันอาทิตย์ก็ พูดน้อยๆหน่อย
โอ้โห
<laughs> สัปดาห์นี้นะ วันจันทร์เป็นยังไงบ้างความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะ ลาภะตนุมรณะจ้า
โอ้ทำไมดวงเป็นอย่างนี้กันเนาะอาทิตย์นี้แบบว่าเป็นกันหมดเลยอ่ะ
นะฮะจริงๆมันดีนะแต่ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยต้องระวัง
อือฮึ ค่ะ
อาจจะมีปัญหากันได้นะครับผมแต่เริ่มต้นมาดี คนที่เกิดวันอังคาร
วันอังคาร
ปัตตนิกระดุมพระปัตตนิ
ว้าว
นี่อันนี้ดีเลยคนที่เกิดวันอังคารดีเลย
ครบรอบแต่งงานอะไรอย่างงี้เปล่า
ปัตตนิกระดุมพระปัตตนิ
หรือไม่ก็ได้เงินจากแฟนไหม
ปัตตนินี่หมายถึงแฟนเลยและนี่สองปัตตนิเลยเนี่ย
แปลว่ามีแฟนสองคนไหมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หมายถึงแบบเป็นการตอกย้ำว่ามัน ความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะภายในสัปดาห์นี้
อันน่าโอเค
กับปัตตนิของเรา
คนวันพุธเงินไม่ค่อยดีไปละมาดูซิความรักจะเป็นยังไง
นะครับ ไม่แน่หรอกเขาอาจจะ lucky love ก็ได้ โอ้โห ปุตตะมรณะมรณะ
โอ้ แปลว่าปุตตะคือเมียน้อยได้ไหม
ปุตตะหมายถึงลูกๆก็ได้
เออ
ลูกๆอ่ะ
ตอนนี้ความรักไง
แต่นี่ในแง่ของความรักนี่ก็หมายถึงแบบมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อื
คุณอาจจะมีปัญหาหรือมีปากเสียงกันในเรื่องของเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ม อ๋อไอเราก็หางานให้เขาเนาะไปตีเป็นเมียน้อย
มรณะสี่ด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดเลยอ่ะ
คำพูด
บางทีนะคนเราอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่เรื่องโตหรอกที่ทะเลาะกันเนี่ย
เขาบอกคนรักกันจะไม่ทะเลาะกันเรื่องสำคัญ
ทะเลาะกันในเรื่อง อะไรก็ไม่รู้สัพเพเหระ
จะทะเลาะกันเรื่องติงตองปัญญาอ่อนจริงแย่งกันดูทีวี
อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณอย่างเงี้ยเธอปิดไฟฉันเปิดไฟอะไรเงี้ยไม่ได้เย็นนี้จะกินอะไรเนี่ยทะเลาะกันบ่อยอะไรก็ได้เพราะอะไรก็ได้ปุ๊บเอ้ยเอางั้นก็ขี้เกียจคิดทะเลาะกันอีก
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้เนี่ยมันยากที่สุดแล้ว
วัน
ประมาณนั้นเลยนะฮะ
พฤหัสมา
พฤหัสครับ
เงินดีไปแล้ว
กัมมวินาศอาลีฮะ
ไม่เป็นไรแก่แล้วไม่ต้องการเรื่องความรักค่ะต้องการเงินอย่างเดียวค่ะ
คือมันจะมีปัญหาที่แบบว่าปัญหาที่แก้ไม่ตกอะเนาะ
อือฮึ
ที่แบบเคยขัดแย้งกันมาเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
อ่า
แล้วมันก็วนมาเจอเรื่องนี้อีกอะ
อ่า
ในสัปดาห์นี้
การที่เราได้รู้ไว้ก่อนอย่างที่บอกอย่าไปนอยนะคะใครก็ตามก็คือแค่รู้ว่าอ๋อมันอาจจะมีปัญหาถ้าเราระวังมากพอก็จะไม่เป็นไร
ครับ มีอลิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในคนที่เกิดวันพฤหัสในบางรายนะฮะ
อือฮึ
อาจจะต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ด้วยครับ
อ๋ออริคือมือที่สามถ้าเป็นความรัก
ใช่ครับ ถ้าถามในเรื่องของความรักนะฮะ
มาวันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์ครับผมปุตตะสุภาปุตตะวันศุกร์ดีมาก
ว้า ยวันศุกร์น่าอิจฉาที่สุดดีทั้งเงินทั้งงานเลย
ความรักหวานชื
เอ่อเรื่องเงินเขาก็ดี้
น โอ ยจะทำอะไรก็ดีไปหมด
โอ้
วันศุกร์นี่แหม เดี๋ยวนี้ว่าไงว่าตามกันเลยอ่ะวันศุกร์อ่ะ
อ่ะ
นะครับอาทิตย์นี้ดีมากครับวันเสาร์สุดท้ายแล้วครับ วันเสาร์ลาภะสหัชชะสหัชชะ
โอ้
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของคำว่าอลินะ
ใช่
ถ้าในมุมของความรักถ้ามีอลิโผล่ขึ้นมาให้ เรื่องของปัญหามือที่3เนี่ยเราต้องระมัดระวัง
ค่ะ
แต่ถ้ามีคำว่าลาภะโผล่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
อันนี้ดีเลยตรงกันข้ามกับอลิเลยใครก็ตามที่คนวันเสาร์นะถ้าตอนนี้กำลังอยู่ในสถานะที่แบบคบหาดูใจกันนะ
อือหือ
ลาภะนี่คือแบบจะได้กินกันเลยนะ
อืมหมายถึงว่าไปกินลาบกินก้อยกันอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยอร่อยแซ่บเลย
จริงๆละ
ตะเดนตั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 น
สัปดาห์นี้เตรียมตัวเลย นะ
สำราญบุญลาภ
นะครับผมดีฮะดีดีดีเป็นความรักที่หวานชื่นแต่จะดูร้อนแรงกว่าคนวันศุกร์นี้
ว้าวก็ขอให้อิ่มนะคะ
ประมาณนี้นะครับผม
ความรักไปแล้วนะคะทีนี้เรามาทางฝ่ายวัยรุ่นเขาเป็นเรื่องของความรักละคนแก่อย่างเราไม่แก่ดีกว่าเอาเป็นว่าวัยรุ่นมากๆอย่างเรา
พอมีอายุแล้วมันก็ไม่ค่อยสนใจเนาะ
เราจะสนใจกันว่าแล้ว
เรื่องความรัก
นอกจากเงินแล้วเราก็จะแบบความสุขทางใจคือเราเริ่มหันหน้าเข้าหาวัดเริ่มเข้าหาศาสนาเนาะถ้า
ครับ
สำหรับคนศาสนาอื่นๆเขาก็อาจจะไปโบสถ์ไปอะไรอันนี้ไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าเป็นคนพุทธเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอยากสวดมนต์มากขึ้นอยากทำบุญอยากไปถวายสังฆทานอยากจะไปโดเนทอยากจะไปบริจาคต่างๆนานาอยากจะให้คน
อืม
มากขึ้นแล้วรู้สึกว่าจากที่เราเคยฝันอยากจะแบบอู้พอแบบมีแสงสีเสียงตกเย็นอยากไปผับอยากไปกินเหล้าอยากไปอะไรกลายเป็นว่าก็อยากอยู่บ้านอยากไปที่สงบใจอยากจะตายอย่างสงบ
ก็เป็นไปตามวัย
อีกบางคนแบบว่าเริ่มแบบตอนเด็กตอนวัยรุ่นเที่ยวแบบอู้อยากเที่ยวแบบยุโรปนู่นนี่นั่นแบกเป้เที่ยวตะลุยภูเขาพอเริ่มแก่แบบอู้อยากไปแสวงบุญที่อินเดีย
มันแบกไม่ไหวแล้วไงปวดหลัง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี้ยเรารีบเที่ยวกันเถอะค่ะเที่ยวในขณะที่ขายังเดินไหวนะคะแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่เราอยากทำบุญเนี่ยเราจะสงบแล้วเราก็จะแบบใช้ชีวิตได้คุ้มค่าถ้ายังไม่เคยเปรี้ยวกันมาก่อนเราจะไม่รู้ถึงความหวานสงบตอนจืดๆว่ามันมีความสุขได้เหมือนกันตอนแก่ๆและอายุมากขึ้นนะคะทีนี้ตัวเลขอ่ะมันจะมีตัวเลขที่เหมาะกับนักธุรกิจที่ทำแล้วแบบร้อนแรงเลยแบบเอาไว้เล่นหุ้นนะคะเอาไว้เก็งกำไรเอาไว้ดูหวยเวลาที่เล็งตรงนี้ลงทุนอะไรเท่าไหร่เราเคยพูดกันไปแล้ว
ครับ
แต่มันก็จะมีเลขของแบบเขาเรียกว่าเป็นเลขนักบุญนะคะทำบุญเห็นผลไว
อืม
ทำบุญเห็นผลไวในขณะเดียวกันวงเล็บไว้ตัวใหญ่ๆว่าทำบาปก็เช่นกันนะคะ
อ่า
มันเป็นตัวเลขที่มักจะนิยมทำให้ผู้ใหญ่หน่อย ใช้เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยในเรื่องของเงินทองโชคลาภก็มีมาแต่ในขณะเดียวกันก็จะควบคุมด้วยคุณธรรมทำให้ไม่กิ๊บกราฟเกินไปไม่หวือหวานะคะคู่เลขนั้นนะคะก็คือเราจะเรียกเองว่าเป็นเลขนักบุญนะคะ
ครับ อืม
เลขนั้นก็จะมีคู่นี้ค่ะคู่แรกเลยนะ55 นะคะ55ไม่ใช่เสียงหัวเราะแต่อย่างใด
อืม เลขนักบุญ
แต่เป็นเลขของดาวพฤหัสค่ะ
ครับ
คู่เลขนี้นะคะปกติพฤหัสอ่ะใครคนสังเกตว่าคนวันพฤหัสจะทำธุรกิจไม่ค่อยสำเร็จเพราะว่าเขาจะเป็นแนวว่าขี้สงสารว่าจะเอาเปรียบผู้บริโภคไปไหมอะไรเงี้ยอันเนี้ยจากตัวเองอ่ะก็เป็นคนที่ทำธุรกิจไม่เก่งแต่เลขเหล่านี้จะช่วยได้55เนี่ยนะคะถ้าคุณไปทางครูบาอาจารย์คุณก็เจริญรุ่งเรือง
เออ ครับ
ได้ตำแหน่งขึ้นสูงมีการทำวิชาการต่างๆจะเรียนรู้ได้ดีแล้วก็ถ่ายทอดได้ดีนะคะเด็กๆรักผู้ใหญ่รักและที่สำคัญคือคุณดาว5เนี่ยมันเป็นดาวคุณธรรมดาวความรู้พอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บพอพระกับหมอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็ขึ้นไปใช่ไหมมันก็ขึ้นก็ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดโชคลาภด้วยต่อไปก็คือ59และ95ค่ะ
อืม ครับ
คู่เลขนี้นะคะก็จะเป็นเลขของ เหมือนพระกับเทพมาอยู่ด้วยกันเลข5เราจำว่าเป็นพระเลข9เราจำว่าเป็นเทพพอพระกับเทพมาอยู่ด้วยกันมันก็เคยเป็นความแบบโชคดีมีความแคล้วคลาดจาก
อืม
เรื่องราวไม่ เลวร้ายต่างๆได้ดีนะคะคู่เลขนี้จะเป็นคู่เลขที่ทำให้นอกจากจะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วเนี่ยยังทำให้เราสามารถที่จะแบบว่า โชคดีจากการทำบุญได้ด้วย
อืม
มักจะแบบว่าผู้ใหญ่ก็รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักเด็กก็เคารพและก็มันเป็นตัวเลขที่ว่าถ้าเรายิ่งทำบุญเท่าไหร่มันจะยิ่งเห็นผลไวเท่านั้น
ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ใช้เลข ที่เกี่ยวข้องกับเลขต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณทำอะไรไม่ดีเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าหนึ่งคือทำไม่ขึ้น
ครับ
เช่นคิดจะโกงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะทำไม่สำเร็จจะมีคนรู้ก่อนหรือตัวเราเองจะไม่สบายใจจนไม่กล้าทำ
อืม
อันที่สองก็คือว่าถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ดีออกไปปุ๊บเนี่ยแม้ไม่มีใครรู้แต่คุณได้รับผลแน่นอน
ครับ
คุณจะต้องได้รับผลไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะมันจะไวกว่าเลขอื่นเพราะว่าเวลาที่คุณทำดีมันก็ตีผลมาดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนความถูกต้องดีงามจะดีกว่านะคะไม่ว่าจะใช้เลขอะไรก็ตามนะ
เออ อ่า
ขนาดแบบว่า สมมติคนไปเล่นการพนันในบ่อนที่ถูกกฎหมายนะถ้าไปโกงเขาก็ยังโดนเลย
มันมีเหรอบอลถูกกฎหมาย
ทุกอย่างนะมันมีต่างประเทศไงของเรายังไม่ถูกประเทศไทยไม่มีบ่อนไงผู้ใหญ่บอกมานะคะก็ไม่มีบ่อนแต่คือต่างประเทศเนี้ยเขาก็จะมีกล้องวงจรปิดคอยจับคอยอะไรนั่นขนาดไปทำเรื่องที่แบบมันไม่ได้ ถูกศีลธรรมอะเนาะแต่มันถูกกฎหมายในตามบางประเทศแต่ถ้าคุณไปทำผิดคุณก็ได้รับผลเหมือนกันทุกอย่างบนโลกใบนี้ ถ้าคุณทำอะไรไปอ่ะคนอื่นไม่รู้แต่เรารู้อยู่แก่ใจนะคะไม่ว่าใช้เลขอะไรก็นั่นแหละทำตัวให้มันถูกต้องทั้งกฎหมายและศีลธรรมดีกว่านะคะ
จ้ะ SMS มาบอกว่าจะทำบุญแก้ดวงความรักพังอะอะไร
ทำบุญแก้ดวงความรักพังอ๋อเป็นเรื่องของดาวเนาะถ้าเกิดอยากจะทำบุญแก้ความรักพังนะคะSMS มาทาง 4221177 นะคะความรักพังดาวความรักคืออะไรดาวศุกร์กับดาวจันทร์ถูกไหมถ้าดาวศุกร์ก็จะเป็นเสน่ห์เลยด้วยนะคะแล้วก็อยู่ในดาวที่อยู่ในกลุ่มของการ
ครับ
สิ่งของใกล้เคียงกันถ้าคุณอยากทำบุญแก้ความรักพังและตัวคุณเองไม่มีเสน่ห์ด้วยอยากจะเสริมให้รู้สึกว่ามีคนรักเมตตาทั้งในเรื่องของความรักและการงานเลยนะ ทำบุญด้วยเสริมดาว6ค่ะดาวศุกร์แล้วก็สิ่งที่จะควรจะทำในการที่จะแก้ดวงเรื่องของความรักนะคะเกี่ยวกับดาวศุกร์ก็คือถวายของหวานค่ะจะเป็นผลไม้กระป๋องน้ำหวานหรือจะเป็นของนุ่มๆหอมๆพวกแบบ เบาะ อาสนะรองนั่งก็ได้นะคะหมอนถวายพระอะไรที่เป็นนุ่มๆหรือโซฟาถ้ามีกำลังนะถวายโซฟาอะไรก็ได้หรือมีเงินมากกว่านั้นจะถวายเป็นโทรทัศน์ก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าดาวหกมันคือเรื่องของความบันเทิงเรื่องของความสวยงาม
อืม เลอ เออ
แล้วแต่แล้วก็ ถวายเนี่ยนะคะพอถวายพระแล้วนะคะหรือว่าจะไปบริจาคต่างๆแล้วก็อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรขอให้เขาเปิดทางให้เราแบบอภัยต่อกันเถอะมารับบุญนี้ไปแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บก็อัญเชิญเทวดาประจำดาวศุกร์ที่
ครับ
สถิตอยู่กับตัวเราให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญแล้วเมตตาเราอันนี้จะพลิกร้ายกลายเป็นดี แล้วก็ปัดที่แบบว่าปัดหนักเป็นเบาปัดเบาเป็นหายได้นะคะ
เวลาทำบุญเนี่ยนะอย่าลืมอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวด้วยนะฮะ
ใช่
นะครับเพราะว่าคนทุกคนเนี่ย
เพราะว่าบางคนขอพร
คนทุกคนจะมีเทวดาประจำตัวของเราอยู่อย่าลืมอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวก่อนเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้
ใช่
นะฮะ
แล้วถ้าเกิดทำบุญแก้ความรักนะคะเนี่ยความรักพังอุทิศถวายบุญให้กับเทวดาประจำดาวศุกร์ที่อยู่กับตัวเราก่อนนะคะเพราะดาวศุกร์ท่านก็ศุกร์ก็เอาง่ายๆศุกร์ก็คือศุกร์นะแล้วก็
อืม
เคล็ดลับการทำบุญนะอันนี้ก็คือเพิ่งรู้แหละไม่นานมานี่แหละก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยเพิ่งไปเรียนแล้วรู้ก็คือปกติเวลาเราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปถึงขอให้ลูกอย่างนู้นขอให้ลูกอย่างนี้ขอให้ลูกอย่างนั้นแต่เราไม่เคยอธิษฐานจิตถวายบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
ขออย่างเดียว
เหมือนกับเราเอาง่ายๆเหมือนเราไปหาญาติผู้ใหญ่อะ
เออ
เนาะไปหาญาติผู้ใหญ่วันปีใหม่เงี้ยไปถึง คุณปู่คุณตาขอตังค์หน่อยอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็ให้แหละแต่อาจจะรู้สึกว่าให้แบบ มันไม่ยังไงก็ไม่รู้มันก็ไม่อิ่มเอมใจแต่ถ้าเราแบบว่ามีพวงมาลัยสักหน่อยถือกระเช้าผลไม้ไปมาสวัสดีปีใหม่นะเดี๋ยวเขาให้เอง
เออ
เหมือนกันอย่างนั้นอ่ะบุญก็คล้ายๆอย่างนั้นคือเทียบให้เห็นเนาะว่าบางทีเราก็ต้องมี give and take เราต้องมีการให้มีการรับนะคะแล้วการถวายบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะคือพวกท่านอ่ะท่านมีบุญล้นละเวลาถวายบุญให้ท่านปุ๊บมันกลับมาที่เราหมดแหละ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะไปไหว้พระหรืออะไรเนี่ยเราอธิษฐานจิตเลยว่าบุญที่ลูกเคยทำมาในทุกชาติภพขอถวายให้ท่าน
เออ
โปรดจงเมตตาประทานพรให้เราอะไรยังไงก็ว่าไปแต่อุทิศบุญให้ท่านก่อนใช่
อย่าขออย่างเดียว อย่าขออย่างเดียวให้ด้วย
นะคะแล้วก็นั่นแหละดี
นะฮะ
โอเคเดี๋ยว ในช่วงหน้าเรามาดูกันว่ามันมีเคสหนึ่งเป็น case study เคสตัวอย่างเรื่องของฮวงจุ้ย
ครับ
จากที่ไม่มีคนน่ะ ไม่มีคนเครียดมากมาทักมาหา
ร้านใช่ไหม
ร้านไม่มีคนมาที่ร้านขายของเลย
อืม ครับ
พอก็เปลี่ยนปุ๊บทักมาอีกพี่จากไม่มีคนผมไม่มีเวลาเลยตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะรวมถึงใครที่จะถามคำถามอะไรถามมาแล้วมีฤกษ์ออกจากบ้านให้คนเมตตาประจำสัปดาห์นี้ด้วย
เออ เออ ครับผม ครับขอบคุณโพชงนะฮะเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ32ชนิดครับการันตีด้วยรางวัลชีวจิต3ปีซ้อนสักครู่ฮะ